เสร็จแล้วเราก็เอาที่เทไปเลย เสร็จแล้วเนี่ย
ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่อง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ ช่องหมอเกษตรออนไลน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้มานำเสนอเมนู วัวใต้น้ำ อันนี้เป็นเมนูที่ดัดแปลงมาจากสูตรของไก่ใต้น้ำนะครับ เครื่องปรุงก็อันนี้เป็นเครื่องแกงก่อนนะ ก็มีพริก เครื่องปรุงแล้วก็กะเอาแล้วกันตามใจชอบ หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย รากผักชี ข่าซอย แล้ว ตะไคร้ซอย เอาทั้งหมดนี้ตำ ตำให้ละเอียด ใช้เป็นเครื่องแกงเครื่องปรุงนะครับ ใส่เลย พริก พริกไทย เทเลยดีกว่า เสร็จแล้วก็ ตำ อ้าวนี่ครับ มีผู้ช่วยมา ตำไปเรื่อยๆนะครับให้ละเอียด เครื่องปรุงก็มีเกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็มีน้ำมันหอยสี่อย่าง อันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อน่องลายเราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ดิบ เมนู วัวใต้น้ำเป็นการดัดแปลงมาจากไก่ใต้น้ำ ที่เอาไว้ทำสำหรับไก่ที่ เหนียวเหนียวไก่แก่ไก่ชนอะไรเงี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆการ ตุ๋นในหม้อนึ่งความดันแต่เป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้านเดี๋ยวทำให้ดูว่าจะเป็นแบบไหน ก่อนอื่น ใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยสมุนไพร พริกแกง เกลือ เกลือนี้ใส่นิดหน่อยเพราะว่าเราใส่ไปกับพริกแกงบ้างแล้วนะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่อร่อยมากอร่อยต้องอยู่ที่นี่ นี่ผงปรุงรส ใส่ไปเลย อัตราส่วนแล้วก็กะเอานะ อันนี้ชิมได้ เอามือแตะๆชิมได้ แล้วก็น้ำมันหอย สำหรับรสชาติก็ตามใจชอบเลย น้ำปลานิดหน่อย เพื่อเพิ่มกลิ่นนะครับ เสร็จแล้วนี่เขาใส่ตรงนี้นะ ขยำให้เข้ากัน เนื้อน่องลายเนื้อติดเอ็นเนี่ยเนี่ยดูเอ็นเอ็น เนี่ยเอ็น เนี่ย ถ้าเรา นึ่งหรือตุ๋นได้ที่แล้วเนี่ย มันจะเปื่อยเลยนะครับเอ็นเนี่ย รสชาติก็ตามใจชอบเลย นี่อุปกรณ์ หม้อที่นึ่งข้าวเหนียวนะครับอุปกรณ์ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็เอาที่เทไปเลย เมนูนี้ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่าจะมีน้ำ น้ำในหม้อนี้น้ำในเนื้อนี่ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยใส่หม้อดูดูดู อ่านี่ครับวิธีการทำก็คือเอาน้ำใส่หม้อให้เต็ม แล้วปิดไว้แบบนี้ เอาหม้อนี้ไปค้างไอ้ไปตั้งไว้บนเตา เนี่ยเรียบร้อยแล้วพอน้ำเดือดแล้วก็เปลี่ยนน้ำสักสามสี่น้ำก็เนื้อก็จะนุ่มนะครับเปื่อยแล้วไปเราขึ้น ตามมาเลยพี่ ขึ้นเตาเลย ใบมะกรูดโรยหน่อย เพื่อความหอมเนี่ยปิดเลย จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็เทน้ำทิ้งสักสามสี่น้ำนะครับ เรียบร้อย อ่าทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีครับมาดูกันน้ำเริ่มเดือดแล้ว อืมเดือดแล้วเดือดแล้ว ถ้าเดือดแบบนี้เราก็ทำการเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำนะครับน้ำเดือดแล้วเปลี่ยนน้ำดูข้างในโอ้โหดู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  นี่เราไม่ได้เติมน้ำเลยนะนี่น้ำจากเนื้อนะ
เททิ้งเลยอะ
แต่ที่นี้แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ โอ้ดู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 เดือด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  ดูน้ำดูน้ำโอ้โหไอ้น้ำ ที่เราก็ทำการเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนไป น้ำที่สองนะครับ เดือด ดูเปลี่ยนน้ำดูข้างในเป็นไง อือดูครับดู เดือดปุดปุด เดือดปุดปุดเดือดปุดปุด อันนี้เป็นน้ำที่สาม ดูน้ำเยอะมากนี่ขนาดไม่ได้เติมน้ำเลยนะครับ นี่เราทำการเปลี่ยนน้ำที่สาม เรียบร้อยอ่าดูดู นี่น้ำที่สามนะ ถ้าชุดนี้เดือดก็น่าจะเปื่อยแล้วเดี๋ยวลองชิมดู น้ำที่สาม นี้หลังจากน้ำที่สามนะครับผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง เออดูสีสันน่ากินแล้ว เดี๋ยวลองไปชิมดูซิว่าจะเป็นยังไง อ่านี้น้ำที่สามนะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเปื่อยยัง ไหนตักดูซิ นี่เอ็นนะ โอ้ แต่เอ็นมันยังเหนียวอยู่นะ ต้องลองกินเนื้อมันก่อน นี่เนื้อเนื้อเนื้อ ดูสีสันน่ากินไหม อืมรสชาติพอดีเลยเป๊ะ เอาเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ็นมันเปื่อยยัง ดูว่าเปื่อยยังนะครับอันนี้เนื้อ ใช้ได้แล้วเนื้อใช้ได้แล้วเหลือเอ็นนะโอ้ เนี่ยช้อนตัดขาดแล้วแต่เอ็นน่าจะยังไม่ได้เนี่ยยังเหนียวอยู่ ลองชิมดู อีกน้ำหนึ่ง นี่ใช่ไหม เรามาทำแจ่วขมกันนะครับ นี้ พริกป่นลุงเด่น พริกลาบสูตรลุงเด่นนะครับ แล้วก็ ดีงัวลุงเด่น ชอบผมก็ใส่เข้าไป น้ำปลา ที่ขาดไม่ได้ นี่ถ้วยแดง ตามชอบนะครับ ใส่นิดหน่อย ใส่ผักลงไป นี่มอไซค์มันชอบเข้านี่ดิ เออเรียบร้อยแจ่วขม ง่ายมาก อันนี้ เสร็จแล้วยกลงเลย อ่าดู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 เปื่อยไหม นี่น่าจะเปื่อยแล้วนะครับสี่น้ำ ก็เติมผักลงไป อืมเดี๋ยวตักให้ดูว่าน่ากินแค่ไหน อืม ดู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  ที่จะให้เปื่อยก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงแต่น่าจะได้โอเคแล้วแหละ ดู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  อืม ไปไปชิมกัน อ่า วัวใต้น้ำหรือเนื้อใต้น้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูหน้าตาน่ากินไหม รสชาติเมื่อกี้ชิมแล้วใช้ได้เลยกลมกล่อมเลยครับพอดีเลย อืมดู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  เอ็นเด้งๆนะครับ อืม อันนี้เราก็ใช้เวลา ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงนิดๆ อืมน่ากิน เปลี่ยนไปสี่น้ำนะครับพอน้ำเดือดแล้วก็เปลี่ยนน้ำเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปลองทำดูแล้วกัน เมนู วัวใต้น้ำ อืมดูเอ็น เนี่ยกินกับแจ่วขม อู้น่ากินน่ากิน เดี๋ยวตักให้ดู เอ็นเด้ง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  อือหือ จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว อืม ฟังเสียงอืม อืมอ่อนเปลือกพอดีเลย กำลังเด้งๆพอดีเลย อืม ใช้ได้ อร่อยครับ เราไปทำดู วัวใต้น้ำ วัวใต้น้ำ
ต้องทำแบบนี้
เดี๋ยวช้าช้าช้า
อ่า อ่า อ่าอ่า
เอาเลยเลย
อ่า อืมเอาออกมากินก่อน
เอาเลย
อืม
เป็นไงพี่เป็นไง ใช้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เหนียวไหมมองกล้องเลยดิ
ไม่ไม่เหนียว
โอเคป่ะ
อืม
โอเคอร่อยไหมใช้ได้นะยกนิ้วยกนิ้ว เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม กดไลค์ครับอย่ากดไลค์ กินกันกินกัน
ไม่ไม่เหนียว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องหมอเกษตรออนไลน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยวขอบคุณครับ